ครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ ที่เจออาการของตู้แช่ประเภทนี้นะครับเนี่ยครับ ตู้แช่ประเภทนี้นะครับ ที่เป็นฝากระจกแบบนี้นะครับ บางครั้งนะครับ บางครั้งและส่วนใหญ่ด้วยนะครับ มันจะเป็นอาการเส้นผมบังภูเขานิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับ อาการใหญ่ๆไม่ค่อยจะมีนะครับ สาเหตุที่มันไม่เย็นนะครับ สาเหตุที่มันไม่เย็นส่วนใหญ่แล้วที่ผมเจอนะครับ จะเป็นอาการเส้นผมบังภูเขานิดๆหน่อยๆ <coughs> เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ มันซึ่งมันก็จะมีอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะครับว่าอาการของมันไม่เย็นนะครับ เหมือนตัวนี้นะครับนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในกล่องตัวนี้นะครับนะครับ เขาก็จะมี เทอร์โมสตาร์ทแล้วก็ capa ด้วยนะครับนะครับ แล้วก็มี ฟิวส์สตาร์ทหลอดไฟด้วยนะครับนะครับ ทีนี้ อันนี้เป็นตัว คอยล์เย็นของมันตรงนี้นะครับ ทีนี้ สาเหตุของมันก็คือ มันไม่เย็นนี่แหละครับ สาเหตุที่มันไม่เย็นมันก็มีไม่เยอะ เท่าไหร่นะครับ อาการของมันนะครับ โดยรวมแล้วก็จะมีอุปกรณ์ร่วมต่างๆ พวกนี้แหละครับ ที่มันทำให้ไม่เย็นนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับด้านบนนี้ก็ใช่นะครับ นี่ครับด้านหลังของเขาก็จะเป็นมีคอมอยู่ตรงนี้เท่านั้นเองครับด้านในนี้ก็จะมีพัดลมอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนั้นจะดูดอากาศเข้ามานะครับ เพื่อที่จะระบายคอยล์เย็นตัวนั้นนะครับสำหรับไอเครื่องตู้แช่ประเภทนี้นะครับ <coughs> นี่ครับ ประเภทนี้ครับคอมก็อยู่ด้านหลังนี่นะครับ ข้างหน้าคอมมันก็จะมีพัดลมตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ตัวนี้นะครับ มันไม่เย็นนะครับ มันไม่เย็นนะครับ ผมก็มาเช็คดูนะครับ อาการที่ผมมาเช็คดู ปรากฏว่ามาเจอใส่เส้นผมบังภูเขา ซึ่งอาจจะเป็นแนวทางให้กับพี่น้องมือใหม่ได้ ไปศึกษาดูนะครับ ว่าเผื่อที่จะเจออาการประเภทนี้นะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วก็จะบอกว่า อ้าวคอมไม่ทำงานแล้วคอมเสียเนี่ย คอมไม่ทำงานแล้ว เนี่ยประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาเกี่ยวกับว่ามันไม่เย็นนะครับ มันไม่เย็นมีอะไรบ้างนะครับที่มีส่วนร่วมกับการทำงานของมันนะครับ เช่น พัดลมด้านบนตัวนี้นะครับ ถ้ามันเสียนะครับ มันก็ไม่เย็นนะครับ ต่อมานะครับ ไอ้คอยล์เย็นตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ด้านหน้า พัดลมจะอยู่ด้านหลังของมันนะครับ ทีนี้พัดลมตัวนั้นจะดูดอากาศผ่านตรงนี้ไปนะครับ ทีนี้มันจะดูดเอาพวกเศษฝุ่นหรือว่าบางครั้งจะมีหยากไย่แมงมุมพวกนี้นะครับ ติดอยู่เต็มนี่เลยนะครับ พัดลมตัวนั้นก็ผ่านไม่ได้ดูดอากาศผ่านไม่ได้ มันก็ไม่เย็นนะครับ ความเย็นไม่มีเลยนะครับ ทีนี้ครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง อีกอาการหนึ่งที่มันทำให้ไม่เย็นนะครับ ต่อมาพัดลมจะอยู่ด้านหลังนี่อีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ยครับด้านหลังข้างในนะครับเนี่ยครับ ที่มันดูดอากาศผ่านตรงนี้ไปนะครับ ถ้าพัดลมตัวนี้นะครับ มันไม่หมุนหรือมันเสียนะครับ มันก็ไม่เย็นเหมือนเดิมเห็นไหมครับ อันนี้อาการหนักๆเดี๋ยวเราค่อยว่าทีหลังนะครับคืออาการหนักก็ไม่เยอะคอมมันเสียนั่นแหละครับมันเลยไม่เย็นอันนี้นี่ใครก็รู้หมดนะครับว่าคอมเสียแล้วมันไม่เย็นแน่ครับ ทีนี้ <coughs> เบื้องต้นเราต้องไปไล่เช็คอย่างที่ผมอธิบายไปก่อนนะครับก่อนที่จะฟันธงว่าคอมมันเสียนะครับเพราะว่า ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ มีช่างมาประเมินราคาแล้วนะครับว่าคอมเสียรวมราคาแล้วนะครับ 3,800 บาทเนี่ยนะครับ เนี่ยตู้แช่ตัวนี้นะครับ เขาฟันธงมาแล้วนะครับเขาบอกว่าคอมเสียเปลี่ยนคอมตัวหนึ่ง รวมค่าแรงทั้งหมดนะครับ 3,800 บาท ทีนี้ <coughs> ผมไม่เชื่อนะครับเพราะว่าผมเชื่อคนยากหน่อยผมก็เลยมาเช็คดู <laughs> เช็คดูผลสุดท้ายก็เจออาการแล้วก็เป็นแนวทางให้กับพี่น้องมือใหม่ที่จะได้ไปนำไปศึกษาด้วยนะครับผมก็จะ นำมาศึกษาด้วยตัวของผมเองด้วยเหมือนกันตอนนี้ก็ได้ความรู้มาอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ หลังจากที่ไอ้ตัวนั้นนะครับ ที่อธิบายไปถ้ามันมีอะไรมาปิดบังตรงนี้นะครับฝุ่นยักย้ายแมงมุมนะครับมันจะไปปิด คอยเย็นตัวนี้นะครับ พัดลมดูดอากาศผ่านไม่ได้มันก็ไม่เย็น แต่พวกที่มันเกี่ยวกับว่าน้ำยาแอร์หมดคอม มันรั่วประมาณนี้นะครับ มันเป็นไปได้ยากหน่อยนะครับ ต่อมาก็มีครับนี่ครับเทอร์โบสตาร์ทตัวนี้นะครับ ถ้ามันเสียนะครับมันไม่ทำงาน มันก็ทำให้คอมไม่ทำงานได้ นะครับ ต่อมาครับ capa ตัวนี้นะครับ capa สตาร์ทมอเตอร์ ถ้ามันเสีย คอมก็ไม่ทำงานนะครับหรือทำงานอ่อนๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเกี่ยวกับหลอดไฟนี่แหละครับนะครับครับ ทีนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับตอนนี้ครับรู้แล้วนะครับทีนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับว่าตัวนี้มันไม่เย็น ช่างมาประเมินราคาแล้วบอกว่าคอมมันเสีย พอคอมมันเสียปุ๊บ <coughs> ตีราคาเป็น 3,000 กว่าบาทอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ทีนี้ผมก็มาไล่เช็คดูอย่างตรงนี้นะครับ ปรากฏว่า capa สตาร์ทตัวนี้ครับมันเสีย <laughs> มันเสียคือมันไม่มีแรงสตาร์ทคอมนะครับคอมก็เลยเกิดการอืดหมุนช้า ทีนี้มันก็จะเหมือนไอ้พวก เครื่องซักผ้านี่นะครับเนี่ยครับ ระบบเครื่องซักผ้าถ้า capa เสียนะครับ ไม่มีแรงสตาร์ทมอเตอร์มอเตอร์ก็หมุนเอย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  ซักผ้า2ผืน3ผืนหรือบางครั้งตัวมันเปล่าๆมันก็หมุนไม่ได้ถ้าเรามือไปจับช่วยมันมันก็จะหมุนได้ เนื่องจากว่า capa สตาร์ทมันไม่ไหว ไอตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไอตัวนี้ถ้าเราเชื่อไปว่าคอมมันเสียมันก็เป็นอาการคอมเสียจริงๆนะครับคือมันไม่ทำงานหรือมันทำงานมันอ่อน มันอืดๆนะครับคอมมันดิ้นอยู่นะครับเราเสียบไฟเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราเปิดระบบของมันไป มันทำงานได้อยู่แต่ว่าคอมมันรู้สึก สั่นหน่อยๆนะครับไม่แรงเลยนะครับ ทีนี้ผมก็มาดูปรากฏว่า capa ตัวนี้แหละครับ เนี่ยครับมันเสียเลยนะครับนะครับ มันเป็นรอยบวมแล้วก็มีเป็นรอย ทะลุออกมาตรงนี้ได้เลยนะครับนะครับ แสดงว่าคาปาตัวนี้ครับมันเสีย นะครับ หลังจากที่คาปาตัวนี้มันเสียนะครับ ผมเป็นช่างซ่อมเครื่องซักผ้า <laughs> ผมก็ไปเอาของเครื่องซักผ้ามาใส่เลยนะครับนะครับนะครับ นี่แหละครับ พอที่บ้านผมมันมีเยอะนะครับ มันจะต่างกันกี่ไมโครก็ไม่เป็นไรนะครับนะครับ2ไมโครก็ได้นะครับนี่ครับ1หรือ2ไมโครก็ได้ ผมก็เอาตัวนี้เข้าใส่แทนเห็นไหมครับ มันใส่แทนกันได้เลยนะครับเนี่ยครับ มันทำงานได้เลย ทีนี้พอ ถ้าเป็นตัวเก่าของมันนะครับ รุ่นนี้ที่มันมีคาปาสตาร์ทตัวนี้ครับ มันอ่อนนะครับ คอมจะทำงานอ่อนๆสักพัก มันก็จะมีเสียงตัดดังแป๊ก สักพักมันก็จะมีเสียงตัดดังแป๊ก เนื่องจากว่าคอมมันไปไม่ไหวนะครับ เพราะไอ้ตัวนี้สตาร์ทมันไม่ได้ เนื่องจากว่า <coughs> มันเสียไปแล้วนะครับนะครับ คือค่ามันอ่อนไปแล้วสตาร์ท คอมไม่ได้แล้วว่างั้นนะครับ ทีนี้ผมก็ได้มาจัดการเอา ของเครื่องซักผ้านี่แหละครับเนี่ยครับ ของเครื่องซักผ้ามาใส่ดูปรากฏว่า มันเย็นขึ้นมาเลยครับคอมเดินนิ่งแรงมากเลยครับ มันรู้สึกว่า ความ เร็วของมันนะครับ รอบของมันนะมันสั่นคอมสั่นแบบ แรงๆหน่อยนะครับ เนี่ยครับไม่ถึงกับว่าสั่นเหมือนผีเข้าไม่ใช่นะ <laughs> รู้สึกว่ามันแรงเหมือนกันนะครับปรากฏว่าแป๊บเดียวนะครับ เราเอามือไปผึ่งพัดลมตัวนั้นนะครับ รู้สึกมีความเย็นลงมาเลยนะครับก็แสดงว่าตัวคาปาตัวนี้ครับ มันสตาร์ท อันเก่าของมันนี่นะครับ มันสตาร์ทคอมไม่ได้แล้วนะครับ ผมก็เลยเอาไอ้ตัวนี้มาใส่แทน ปรากฏว่า เย็นขึ้นมาเลย นี่แหละครับ เป็นเส้นผมบังภูเขานิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ สำหรับพี่น้องมือใหม่ <coughs> ที่รู้บ้างไม่รู้บ้างเหมือนผมนี่นะครับ ก่อนที่จะไปโน่นไปนี่ไปทำโน่นทำนี่ ลองเช็คดูให้ดีละเอียดเหมือนผมหน่อยก็ได้ครับ นี่ครับ ผมไล่มาจนเจอคาปาตัวนี้นะครับ เพราะคาปาตัวนี้มันเป็นตัวต้นเหตุ ที่จะไปสตาร์ทคอมให้ทำงาน ทีนี้ไอ้ตัวนี้ก็ ทำให้คอมทำงานได้เหมือนกัน แต่ว่ามันไปอืดๆรอบมันไม่ได้ มันก็เลยไม่มีแรงดัน น้ำยาแอร์ขึ้นไปข้างบนได้นะครับ มันก็เลยไม่เย็นเลยนะครับ ส่วนพัดลม ถ้าเราเปิดถ้าเราเสียบปลั๊กไฟแล้วนะครับ เราก็มาสังเกตได้ว่า อ้าวพัดลมตัวนี้ยังหมุนอยู่นี่ แสดงว่าพัดลมไม่เกี่ยวนะครับ ทีนี้หลังจากที่เสียบไฟไปแล้วเราก็มาดูพัดลมข้างหลังนี่นะครับ พัดลมข้างหลังคอยเย็นตัวนี้ครับถ้ามันยังหมุนอยู่แสดงว่าพัดลมก็ไม่เกี่ยวนะครับ ทีนี้ เราก็มา มาหมุนครับเทอร์โมสตาร์ทตัวนี้นะครับ หมุน หมุนดูนะครับ <coughs> เราจะเสียบไฟดู มันยังเป็นอาการเดิมเรามาเช็คดูคาปา ผมก็มาเช็คแบบนี้มาเจอคาปา ผมก็เลยเอาคาปาตัวนี้เข้ามาใส่แทน ปรากฏว่าตัวนี้เย็นเลย หลังจากที่มันเย็นแล้วนะครับ พอมันเย็นแล้วผมก็เอาออกมาบอกกับให้พี่น้อง มือใหม่ที่เจออาการแบบนี้นะครับ ลองไปทำเหมือนผมดูนะครับทีนี้ผมก็ได้เป่าหมดแล้วครับเนี่ยครับ เป่าพวกขี้ฝุ่นออกหมดเลย ยักย้ายอะไรต่างๆผมเป่าออกเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เตรียมท่าจะเปลี่ยนคาปาตัวเดียวนี่แหละครับ นี่นะครับ ช่างที่เขาไปประเมินราคาตัวนี้มานะครับเนี่ยครับ 3,800 บาท นี่นะครับ เนี่ยครับตัวนี้ครับมันไม่เย็นเขาประเมินราคามา 3,800 บาท ทีนี้ผมไปเอากองถังที่ผมเก็บคาปาไว้ตัวเดียว อันนี้ส่วนมากแล้วผมให้ฟรีไปเลยครับเนี่ยไม่มีคุณค่าบาทเดียวก็ไม่มี เพราะว่าผมบ้านผมมันเยอะผมแจกเขาไปเลยครับ เขามาขอใกล้ๆบ้านผม ขอคาปาตัวหนึ่งเอาไปสองก็ได้เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยเลยเนี่ยครับ เย็น เนี่ยที่มันเย็นแล้วนะครับ ผมเลยเอามาบอกให้พี่น้องมือใหม่ลองเช็คให้ละเอียดนะครับสำหรับอาการเครื่องซักผ้าอาการของไอ้ตู้แช่แบบนี้นะครับ มันไม่เย็นนะครับ ลองไปเช็คดูอย่างผมดูนะครับ อาการมันมีไม่มาก ตรงนี้ก็เป็นเส้นผมบางภูเขาแล้วนะครับ เอาละครับขอบคุณมากมายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เสียงก็แหบแห้ง ไม่ค่อยจะ สบายนะครับ เพิ่งจะดีอาการดีขึ้นมาวันนี้นะครับเลยมาถ่ายคลิป <laughs> ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ